ให้กำลังใจทีมพยาบาล พาพยาบาลนั่งทรุด หลังผลสแวตออกติดโควิดยกทีม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำเอาโลกโซเชียลรู้สึกหดหู่ใจ หลังเจอเหตุการณ์บ้านเราตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหนักมากๆ เช่นเดียวกับเรื่องราวที่เรานำมาฝาก วันนี้มีผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาโพสต์ภาพทีมพยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นั่งแบบหมดหวัง พร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่า เมื่อผลสแวกออกติดโควิดยกทีม พวกเราได้พักสักที เราทำหน้าที่เราเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอให้พวกเราปลอดภัยทุกๆคนนะ นักรบชุดขาว หลังภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำเอาคนเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้พยาบาลเจ้าของโพสต์ยังได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าพวกเราได้รับวัคซีนดีๆ พวกเราจะไม่ได้รับเชื้อและทำงานดูแลคนไข้ให้เสร็จภารกิจ พวกเราเห็นใจคนไข้สงสารคนไข้ ทุกชีวิตมีค่า